สวัสดีครับ มโนก นักเล่าข่าวครับไอสำนักข่าว มติเพรสครับ ก็ได้มีโอกาสคุยกับน้องชายผมนะ ที่เกาหลี อัปเดตเลยน้องสนองวรรณสานะฮะ อ่าเป็นแกนนำแรงงานไทยที่เกาหลีใต้นะฮะ น้องสนองเนี่ยเขาตอนนี้เขาก็โด่งดังฮะดังดังด้วยตัวเขาเองนะดังดังมาก ก็เป็นแกนนำไทยที่เกาหลีใต้ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็มีช่องทางแพลตฟอร์มหลายหลายที่ฮะมี Facebook Facebook เขาอ่าสนองวรรณสา นักล่าเงินวอนนะฮะนักล่าเงินวอน คนตามก็เป็นแสนนะเป็นแสน แล้วก็มีช่องทาง TikTok อันนี้คนก็ตามเยอะ แล้วก็ทาง YouTube นะฮะ ก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศไทยฮะคนอีสานเนี่ยคนอุดรบ้านผมเนี่ย ก็ได้ทำประโยชน์ให้คนไทยที่ไปทำงานในเกาหลีใต้มาก แล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงนะครับ ในเรื่องของแรงงานที่ไปทำงานที่เกาหลีใต้นะ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานเถื่อน แรงงานถูกกฎหมายนะฮะน้องสนองก็จะให้ความรู้ จะออกไลฟ์สดประจำอ่ะมีไลฟ์สดบ้าง มีให้ความรู้ออกคลิปทาง YouTube ทาง TikTok ออกคลิปให้ความรู้นะฮะ ให้ความแนะนำเรื่องตอม่อเรื่องการมาทำงานในเกาหลีใต้เนี่ยต้องสอบภาษานู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็มีประโยชน์มากมายมหาศาลกับคนไทยที่ต้องการไปทำงานที่เกาหลีใต้นะ ก็คุยกับผมประจำอ่ะนะ อัปเดตก็คุยกับผมบอกว่าพี่อ่าคุณพิธาจะมาหาผมที่เกาหลีใต้นะฮะอืมตอนนี้คุณพิธาก็ <coughs> อดีตสสพรรคก้าวไกลฮะก็ตอนนี้คุณพิธาก็มีมีตำแหน่งนะ เป็นบุคคลธรรมดา เขาก็ไปนัดแนะของอ่าแรงงานไทยในเกาหลีใต้ ไปหาน้องสนองนะ วันที่สี่ธันวาที่ผ่านมาก็ไปนะไป พบปะกัน ก่อนวันที่สี่น้องสนองก็ประกาศในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มว่าให้แรงงานไทยในเกาหลีใต้เนี่ยเขียนปัญหามา มีปัญหาอะไร ต้องการนำเสนออะไร นู่นนี่นั่นก็เขียนปัญหามาเพื่อจะได้เสนอต่อคุณพิธาเพราะว่าอนาคตเนี่ย คุณพิธาเขายังหนุ่มยังแน่นนะ อาจจะเข้าสู่สภาอีกทีหนึ่งเพื่อจะนำปัญหานี้ไป ไปช่วยกันแก้ไขนะฮะ ก็ดีฮะผมเห็นด้วยกับน้องสนอง แล้วก็ มีข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลย เพื่อจะมาเสนอคุณพิธาในวันที่สี่ธันวา ก็โอเคครับ จบมาเจอกัน พอเจอกันปุ๊บมันก็เป็นโต๊ะยาวนะ นั่งพวกแรงงานไทยก็มา มาเยอะนะฮะ มาเยอะ ผมก็ไม่ได้ถามมา มา มากี่ท่านนะ แต่ก็เยอะเหมือนกัน เห็นในภาพข่าวนะเยอะ อ่า คุณพิธาก็ให้น้องสนองนี่นั่งหัวโต๊ะเลย นั่งหัวโต๊ะเลยนะ คุณพิธาก็ให้เกียรติมาก ให้เกียรติแรงงานไทยมาก ก็ ก็นั่งข้างๆก็คุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรื่องปัญหานู่นนี่นั่นทุกอย่าง น้อง สนองก็ ให้ ให้ อ่า ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ กับคุณพิธาว่าปัญหาเยอะแยะไปหมด ทั้งด้วยวาจาแล้วก็ paper นะฮะ ไว้อนาคต คุณพิธาก็คง เอาข้อมูลเนี่ยจากแรงงานแท้ๆจริงๆเนี่ยนะครับ มาแก้ไขในสภาก็ ก็ว่ากันไปฮะ อนาคตนะฮะ แต่ผมชื่นชมนะ ชื่นชมมาก คุณพิธานี่ชื่นชมมากครับ ส่วนตัวนะ ใครจะว่าไงผมไม่สนหรอก ผมชื่นชมแล้วกันนะฮะ แล้วก็มันก็มีพวก พวกเขียนน่ะ พวกไร้สาระน่ะ ออกมาด่ามาโจมตี ว่าไอ้พิธา มึงเสลอ มึงไปทำเหี้ยอะไรวะ มึงไปในฐานะอะไรวะ มึงไม่มีตำแหน่ง มึงจะไปแย่งซีนรัฐบาลได้ไง รัฐบาลเขาก็ทำอยู่ ทำอะไรครับ คุณทำอะไรรัฐบาล คุณช่วยเหลืออะไรบ้าง เออ ก็เห็นแต่อัปเดตช่วยเหลือแรงงานในอิสราเอลนะว่าเยียวยานะ ตรงนี้ยังเยียวยาไม่ครบเลย เขายังทวงเงินอยู่เลยนะ เออ ยังทวงเงินอยู่เลยนะ แต่ว่าตอนนี้นะคุณไม่สมควรจะด่าเขา เขาก็ ไปในฐานะประชาชนไปรับฟังปัญหา เผื่ออนาคต เอาปัญหานี้มาแก้ไขในสภาได้ใช่ไหมเออ แล้วแรงงานไทยก็ต้อนรับอย่างดี ต้อนรับแบบโอ้โหอย่างอบอุ่นดีเลย พาไปกินซอยจงซอยจุนะ กินมีคลิปข่าวเยอะแยะไปดูได้ใน TikTok นะ ข่าวมันข่าวดีๆอ่ะ ช่วยกันเผยแพร่แล้วกันนะฮะ ผมก็แค่นำเสนอเล่าเพื่อนฟังว่า ต้องขอบคุณน้องสนองนะ สนองวรรณสา นักล่าเงินวอน น้องชายที่รักของผมเนี่ย ที่ <coughs> เอาปัญหาทุกอย่างมาให้คุณพิธา แล้วคุณพิธาก็คงกลับมาเสนอพรรคก้าวไกล ฝ่ายค้านเนี่ยนะ เพื่อจะ เข้าสู่สภาต่อไป ผมว่ามีมีประโยชน์มากมาย เข้าสภาเนี่ย อืม เพราะว่าก้าวไกลเขาเป็นฝ่ายค้านใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะมาคุยกันในสภาว่าเนี่ยปัญหาเนี่ย คุณพิธาไปไปเก็บมาให้เนี่ย ในฐานะประชาชนนะ เพราะว่า อ่า เขาไม่มีตำแหน่งอะไรแล้วนะฮะ แต่ว่า สมัยหน้าผมว่ามาแน่ <laughs> มาแน่นะครับ ก็เก็บมาเล่าฮะ จากคนที่มีอคตินะ ผมก็ขอให้เปิดใจหน่อย คิดบวกหน่อย อย่าไปด่าเขา คุณจะด่าเขาทำไม เขาไม่ได้ไป นั่งบนหัวพ่อคนนี้คุณไปด่าอะไรเขา ด่าเขาว่าเสลอ ด่าเขาว่าแม่งแย่งซีน แย่งซีนอะไร มีซีนอะไรวะ อย่างเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกัน พิธาเขาทำจริง ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเขามีโครงการอ่า เรื่องหนังไทยนะครับ เรื่องหนังไทย เรื่องสุราไทย เรื่อง อะไรที่เป็นสินค้าไทยเนี่ย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ ออกตลาดโลกได้ เขาทำ เขาไม่ได้โหนกระแส เขาทำจริงนะฮะ อย่างสุราก้าวหน้าเห็นไหม โอ้ไปถึงระดับโลกแล้วตอนนี้ไปอินโกอินเตอร์แล้วบอกให้ แล้วไปกล่าวหาเขาว่ามอมเมาประชาชน จุดประสงค์ของสุราก้าวหน้า ให้ผู้ประกอบการผู้ประกอบการเนี่ย รายเล็กเนี่ยมีที่ยืน นะครับ เพื่อส่งออกไม่ใช่ผลิตมามอมเมาประชาชนมึงเมาเมาแม่งทั้งวันมันไม่ใช่ จุดประสงค์อ่ะเพื่อส่งออก แล้วก็สินค้าการเกษตรทุกอย่างเนี่ยเอามาผลิตเหล้าเนี่ยผลิตไวน์ผลิตอะไรเนี่ย มาจากข้าว นะครับ จากข้าวหอมมะลิ จากอ้อยนะครับ จากนู่นนี่นั่นการเกษตรเนี่ยมาผลิตเป็นเหล้า ส่งออกนอก ผมเคยคุยแล้วนะเรื่องสุราเสรีโคตรชื่นชมเลยนะครับ เหมือนญี่ปุ่นน่ะ ทุกจังหวัดเขาจะมีมีเหล้าแต่ละยี่ห้อเลยแต่ละจังหวัดเนี่ย ส่งออกนอกใช่ไหมสากงสาเกใช่ไหมเหมือนเกาหลีก็มีอะไร อะไรวะไอโชอะไรวะ โชจุเหรอ โชกุนหรือโชอะไรสักอย่างเนี่ยของเกาหลีส่งออกนอกเนี่ย ก็นั่นแหละครับมันต้องสนับสนุนนะหาเงินเข้าประเทศครับไม่ใช่แม่งนั่งด่ากันทุกวันในโซเชียลอิจฉาตาร้อนเขา ผมอยากจะเล่านะคนที่ไม่สมควรจะคบครับหนึ่งคนโง่ สองคนงมงาย สามคนขี้อิจฉาเนี่ยเพื่อนๆหลีกเลยหลีกหนีให้ไกลอย่าไปใกล้มันนะไอ้พวกบ้าเนี่ยนะฮะ ก็มีอะไรดีๆก็จะเก็บมาเล่าฮะเดี๋ยวน้องสนองก็คงส่งข้อมูลให้ผมว่า อ่า เสนอปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขให้คุณพิธาบ้างเพราะว่าคุณพิธาก็ คงเอามานำเสนอ อ่า ให้พรรคก้าวไกลฝ่ายค้านนะเข้าไปถกกันในสภานะฮะว่ารัฐบาลจะช่วยเหลือยังไงนะฮะไม่ใช่ว่ามัวแต่อิจฉาตาร้อนเขา มันมันไม่ยุติธรรมนะฮะตัดสิทธิ์เขาแล้วก็ ดิสเครดิตเขาทุกช่องทาง ไอ โอ ไอ โอ เยอะแยะหมดนะผมขี้เกียจแล้วนะครับ โอเคครับมีอะไรดีๆเก็บมาฝากครับ ชอบก็ดู ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ ก็ สำนักข่าว มติเพรสครับ มโนกนักเล่าข่าวสวัสดีครับ คอมเมนต์ด้วยครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์แล้วกันสวัสดีครับบุญรักษาครับ